นาทีทองในช่วงต้นฤดูฝน จาวบ้านหนองแฝกสุดคึกคัก หลังฝนตกแดดออกแมงมันโผล่นับปัน แห่เก็บบ่ตัน ใจ๊สวิงดักป๋าจ้วยวุ่น ราคาสูงลิ่วกิโลกรัมละ 3,000 สร้างรายได้สะพรึง ใค่โวยใค่ได้ บางรายถึงกับต๋ามเตรียมเฝ้าตลอดทั้งคืน คุณผู้ชมครับ นี่ตี้บริเวณแท็งก์น้ำบ้านหนองแฝก หมู่ตี้ 4 ตำบลหนองแฝก อำเภอสารภี ในช่วงต้นหน้าฝนอย่างอี้ครับ จาวบ้านก็จะปากั๋นออกมาเก็บแมงมันตี้อยู่ต๋ามฮูปื๊นดินขึ้นมาผสมพันธุ์ หลังจากฝนตกแล้วก็มีแดดออก เปิ้นตึงว่าเนาะ ฝนตกแดดออก โอ้ แมงมันมาละ คุณผู้ชมเกยกิ๋นกั๋นก่อครับ กาว่าใผมีเมนูอะหยังเกี่ยวกับแมงมันลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกั๋นนะครับ บางท่านบอกว่าคั่วแมงมันใส่เกลือเหมาะอี้เนาะนะครับ ซึ่งหลายคนครับก็จะผ่อฮูแมงมันออกนักขนาดเก็บบ่ตัน ต้องมีก๋านนำใส่อุปกรณ์ตี้ดักป๋ามาครอบฮูแมงมันเอาไว้ ตี้ออกเต็มบริเวณแท็งก์น้ำ แล้วก็บริเวณใก้กับบ้านเรือนประชาชน โดยแมงมันตี้เก็บมากิ๋นจะเป๋นแมงมันตั๋วเมีย เพราะมีความมันกว่าตั๋วปู๊ ตั๋วเมียจะใหญ่กว่าตั๋วปู๊ สีออกแดงดำ ส่วนแมงมันตั๋วปู๊จะออกเป๋นสีส้ม รสชาตินี่นะครับท่านผู้ชม เปิ้นว่าส้มน้อยๆ เนาะ ก็บ่นิยมตี้จะเอามากิ๋นกับข้าวและบ่มีราคา แต่เปิ้นจะนำไปทอดเหมือนกุ้งฝอยก็จะลำขนาด ทำหื้อจาวบ้านบางรายก็มีอุปกรณ์มาพร้อมกับเตียนไขเอาต๋ามจินะครับ หรือว่าใจ๊ไฟส่องเนี่ยนะ มันจะเป๋นก๋านล่อแมงมัน ทำหื้อได้แมงมันไปกว่า 1 กิโลกรัม สำหรับเมนูแมงมันตั๋วเมีย จาวบ้านในพื้นตี้ภาคเหนือเนี่ยนะครับ จะนิยมนำไปคั่วเกลือก็ว่าทอดกรอบ แล้วก็ลืมนี่เมนูนี้คุณผู้ชม ตำน้ำพริกแมงมัน ก็แล้วแต่ชื่นชอบนะครับ ส่วนราคาช่วงนี้จะอยู่กิโลกรัมละ 2,500 ถึง 3,000 ทำหื้อจาวบ้านมีรายได้อย่างดี โดยเฉพาะคนตี้มีอาชีพด้านนี้ ก็จะมีก๋านใจ๊อุปกรณ์มาจ้วย หรือว่าบางทีก็จะลูกกั๋นเก็บนะครับ บางคนก็มารอ <laughs> นั่งรอตี้ฮูแมงมันมันเกยออก เปื้อจะมาจองก่อนคนอื่น แต่ว่าบางคนก็ผิดหวังบ่ออก ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับโจคตวยเปิ้นว่าอั้นนะครับ ซึ่งแต่ละปื้นตี้จะออกบ่พร้อมกั๋น อยู่ตี้ฝนตกปื้นตี้ใดก่อน คือฝนตกแล้วแดดต้องออกตวยแมงมันถึงจะออก เปิ้นว่าอั้นครับ